สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เรามาเจอกันนะคะในคลิปที่3นะคะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องของเลขนัยสำคัญนะคะ นักเรียนมีชีตอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราดูตามชีตเลยนะคะ เรามาดูในชีตนะลูกนะ เลขนัยสำคัญนะคะ เลขนัยสำคัญคืออะไรนะคะ เลขนัยสำคัญก็คือตัวเลขที่ได้จากการวัดนะคะ โดยใช้เครื่องมือที่เป็นสเกลนะคะ โดยตัวเลขทุกตัวเนี่ยที่บันทึกเนี่ยจะมีความหมายส่วนความสำคัญของตัวเลขจะไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขนะคะจึงมีนัยสำคัญตามความเหมาะสมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลักการพิจารณาเลขนัยสำคัญเนี่ยเรามาดูหัวข้อแรกนะคะ ข้อที่1นะคะ หลักการพิจารณาข้อที่1นักเรียนไฮไลท์ไว้เลยนะคะ เลข1ถึงเลข9นะคะ เราจัดเป็นเลขที่มีนัยสำคัญทุกตัวนะคะ เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ316มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก3ตัวนักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ต่อมา 2.16 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก3ตัวเหมือนกันนะคะ เขียนลงไปเลย ตัวสุดท้าย 28.93 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ4ตัวนะคะ เขียนลงไปเลย ทีนี้เรามาดูข้อที่2นะคะ เลข0เรามีวิธีการนับนะคะ ดังนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกก่อน 2.1 นะคะ เลข0ที่อยู่ทางซ้ายมือ หรืออยู่หน้าสุดนั่นเองนะคะ เราจะไม่ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิด0อยู่ทางด้านซ้ายมืออยู่ด้านหน้านะคะ เราจะไม่นับเป็นเลขนัยสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น 0.1 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก 1 ตัวถูกต้องนะคะ ต่อมา 0.023 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก 0 ทางซ้ายมือไม่นับ เพราะฉะนั้นมีเลขนัยสำคัญ2ตัวนั่นเองนะคะ ถัดมา 0.0089 0 อยู่ซ้ายมือไม่นับ เพราะฉะนั้นมีเลขนัยสำคัญ2ตัวนะคะ ถัดมา 0.012 256 0 อยู่ทางซ้ายไม่นับถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด4ตัวนั่นเองนะคะ ต่อมาดูหัวข้อที่2ถัดมาด้านล่างนะคะ 2.2 เลข0ที่อยู่ท้ายแต่อยู่ในเลขทศนิยมนะคะเราจะถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญโอเคไหมเลข0ที่อยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวามือนะคะในรูปของทศนิยมเราจะจัดว่าเป็นเลขนัยสำคัญเรามาดูตัวแรกนะคะ 140.0 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก0อยู่ทางขวามือนับ0อยู่ทางซ้ายมือไม่นับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ 140.0 มีเลขนัยสำคัญ4ตัวนะคะเขียนลงไปเลยถัดมา 24.20 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ4ตัวเหมือนกัน ถัดมา 0.002400 0 ทางซ้ายไม่นับ0ทางขวาที่เป็นเลขทศนิยมนับเพราะฉะนั้นมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก4ตัวนะคะไม่งงนะถัดมามาดูหัวข้อถัดมาหัวข้อที่ 2.4 นะคะเลข0ที่อยู่ทางด้านขวามือของเลขจำนวนเต็มใดๆเนี่ยเราอาจจะบ่งบอกว่าเป็นเลขนัยสำคัญที่ไม่ชัดเจนก็คือพูดได้ง่ายว่าอาจจะนับหรือไม่นับก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือที่เราใช้วัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเขียนอยู่ในรูปของเลขสัญกรวิทยาศาสตร์นะลูกนะอย่างเช่น 3,600 ถ้าต้องการย้ำเขียนให้เกิดความชัดเจนขึ้นเนี่ยเราก็จะเขียนอยู่ในรูปของ 3.600 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โอเคไหมคะ เวลาเราจะนับเลขนัยสำคัญนะคะ0ที่อยู่ทางด้านขวามือด้านตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ที่เป็นเลขทศนิยมเราจะนับเป็นเลขนัยสำคัญถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้น 3.1600 เรามีเลขนัยสำคัญ4ตัวนะคะส่วน ตัวเลขยกกำลังตรงนี้10ยกกำลัง3เราจะไม่นับว่ามันเป็นเลขนัยสำคัญโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลยว่า 3.600 คูณ 10 ยกกำลัง 3 มีเลขนัยสำคัญ4ตัวนะคะแต่ถ้านักเรียนเขียนเป็น 3.60 คูณ 10 ยกกำลัง 3 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ3ตัวนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนเขียนเป็น 3.2 ขอโทษลูก 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 3 แสดงว่ามีเลขนัยสำคัญแค่2ตัวเพราะตัวเลขยกกำลังเราไม่นับเป็นเลขนัยสำคัญโอเคไหมลูกนะคะเราลองมาทำตัวอย่างกัน นักเรียนลองทำไปเลยนะคะ อย่ารอครูเฉลยนะใครทำได้ทำไปก่อนเลยนะคะ เรามาดูข้อ1 140.0 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ0อยู่ทางขวามือนับไหมลูกนับนะคะเพราะฉะนั้นมีเลขนัยสำคัญ4ตัว236มีเลขนัยสำคัญเรานับทุกตัวเป็นเลขนัยสำคัญหมดเลยเพราะฉะนั้นมีเลขนัยสำคัญ3ตัวข้อ3 281.60 0อยู่ทางขวามือนับไหมลูกนับนะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่ามีเลขนัยสำคัญทั้งหมด5ตัวนะคะข้อ4 201.00 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก0อยู่ทางขวามือนับ0ที่อยู่ตรงกลางก็นับเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่ามีเลขนัยสำคัญ5ตัวโอเคไหมคะถัดมาข้อ5นะคะ 1.63 เรานับทุกตัวเป็นเลขนัยสำคัญหมดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลย3ตัวนะคะ มาดูข้อ6บ้างอยู่ในรูปของเลขสัญกรวิทยาศาสตร์บ้าง 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 9 โอเคไหมคะ 2.5 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว2ตัว10 ยกกำลัง 9 เรานับเป็นเลขนัยสำคัญไหมไม่นับเพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่า 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 9 มีเลขนัยสำคัญ2ตัวนะคะถัดมาข้อ7 0.03 มีเลขนัยสำคัญ0อยู่ทางซ้ายมือนับไหมลูก0อยู่ทางซ้ายมือไม่นับนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่ามีเลขนัยสำคัญแค่1ตัวนะคะถัดมาข้อ8 3,456 นับทุกตัวเป็นเลขนัยสำคัญเลยแล้วก็จะตอบว่า4ตัวนั่นเองข้อ9 0.0086 0อยู่ทางซ้ายมือนับไหมคะไม่นับเพราะฉะนั้นเราจะเขียน2ตัว เรามาดูต่อข้อ10 1,400 เราจะบอกว่าอะไรลูกมีเลขนัยสำคัญกี่ตัว4ตัวนั่นเองโอเคไหมลูกนะคะไม่ยากนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะคะการบวกและการลบเลขนัยสำคัญ นักเรียนไฮไลท์ไว้เลยถ้าเป็นการบวกและการลบเลขนัยสำคัญนะคะเราจะใช้หลัก ก็คือให้เราบันทึกผลลัพธ์ ครั้งสุดท้ายเนี่ยให้มีจำนวนตำแหน่งทศนิยมเท่ากับทศนิยมที่น้อยที่สุดนะคะของจำนวนที่เรานำมาบวกและนำมาลบกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อแรกนะคะตัวอย่างข้อแรกเขาบอกว่า 2.12 บวก 3.895 บวก 5.4236 เดี๋ยวทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ 3.12 มี เราจะเมื่อกี้เรากลับไปดูหลักก่อนเนาะหลักเขาบอกว่าอะไรให้บันทึกผลลัพธ์ให้มีตำแหน่งทศนิยมเท่ากับตำแหน่งที่น้อยที่สุดเรามาดูตัวแรกก่อนพจน์แรก 2.12 มี กี่ตำแหน่งคะทศนิยม2ตำแหน่งถูกไหมลูกนี่ไง เขียนไว้ข้างๆ2ตำแหน่ง 3.895 มีทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก3ตำแหน่ง 5.4236 มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ4ตำแหน่งเพราะฉะนั้นหลักการของการบวกและลบเลขนัยสำคัญก็คือเราจะต้องทำผลลัพธ์ของเราให้มีตำแหน่งทศนิยม เท่ากับตำแหน่งที่ยังไงน้อยที่สุดของเลขที่นำมาบวกและลบกันเพราะฉะนั้นเราบวกทุกตัวออกมาก่อนโอเคไหมครูคิดให้ก็คือ 11.4386 ใช่ไหมคะแต่มันยังไม่ใช่คำตอบหรือผลลัพธ์สุดท้ายเราจะต้อง ปรับก่อนหลักของการบวกและลบคือ เราจะต้องดูตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดของเลขที่นำมาบวกหรือนำมาลบกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพจน์แรกมีตำแหน่งทศนิยมอยู่2ตำแหน่งพจน์ที่2มีทศนิยม3ตำแหน่งพจน์ที่3มีทศนิยม4ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราต้องปรับคำตอบของเราให้มีทศนิยมแค่2ตำแหน่งเวลาปรับนะคะให้เราดู ทศนิยม2ตำแหน่งเพราะฉะนั้น 11.43 เราจะตัดที่เลข3โอเคไหมให้เราไปดูว่าหลังเลข3ของเรา ถึงเลข5หรือยังถ้าถึงแล้วให้เราปัดขึ้นโอเคไหมทีนี้หลังเลข3ของเราตอนนี้มันเป็นเลข8ลูกเพราะฉะนั้นเราก็จะปัดขึ้นเราก็จะตอบผลลัพธ์ของเราคือ 11.44 แล้วเราก็จะตอบว่ามีเลขนัยสำคัญทั้งหมด4ตัวนะคะไม่ยากเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะคะข้อ1นะคะ เรามาดูข้อ1กัน ปึ๊บ ข้อ1 2.50 2.50 นักเรียนคิดว่ามีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก2ขอโทษลูก 2.50 มี ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ทศนิยม2ตำแหน่งเขียนไว้ข้างๆก่อน2ตำแหน่งโอเคไหมลูก ถัดมา 4.255 มีทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก3ตำแหน่งเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็บวก ลบเลขของเราก่อนโอเคปะโจทย์ข้อนี้เป็นบวกเพราะฉะนั้น 2.50 บวก 4.255 เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ5เท่าไหร่ลูก5ใช่ไหมคะอะไรต่อ เท่าไหร่เอ่ย 2.50 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็น 5 เนาะ ตรงนี้ก็เป็น 5 ใช่ไหมคะ ถัดมาก็เป็นอะไรลูก 7 ใช่ไหมคะ จุด 6 โอเคไหม นักเรียนก็บวกออกมานะคะ ทีนี้พอนักเรียนบวกออกมาแล้ว เราจะต้องทำผลลัพธ์ตอนสุดท้ายของเราเนี่ยให้ได้ตำแหน่งทศนิยมน้อยที่สุดเท่ากับเลขที่นำมาบวกและลบกัน ตอนนี้เราเห็นว่าพจน์แรกกับพจน์ที่2เนี่ย พจน์แรกมีทศนิยม2ตำแหน่ง พจน์ที่2มีทศนิยม3ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำผลลัพธ์ของเราให้มีทศนิยมแค่2ตำแหน่งนะคะอ่ะเราก็ ปรับเลย เวลาปรับทำยังไง เราก็มาดูสิ เราจะเอาแค่ทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหม หลังเลข5เป็นเลขอะไรลูก หลังเลข5เป็นเลข5เพราะฉะนั้น ถ้าเลขข้างหลังเนี่ยมันมากกว่า5ให้เราปัดขึ้น โอเคไหมคะ เราปัดขึ้นแล้วเราก็จะได้ 6.76 โอเคไหมคะ ทั้งหมดมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก 3 ตัว แค่นั้นเองเนาะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะอ่ะต่อมานะคะ หน้าถัดมา อ่ะ หน้าถัดมา เรามาดูข้อถัดมาเลยนะคะ หน้าที่2เอ้ยขอโทษลูก ข้อที่2 6.789 นะคะ ลบกับ 2.34 อ่ะเราทำเลยนะ พจน์แรกมีทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก 3 ตำแหน่ง พจน์ที่2มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราจะต้องมีค่าเท่ากับทศนิยมที่น้อยที่สุดของเลขที่เรานำมาลบกัน ถูกต้องไหมลูก เราก็ต้องทำผลลัพธ์ของเราให้มีทศนิยมแค่2ตำแหน่ง โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลบกันก่อนเลยนะคะ 6.789 อ่ะ ลบกันเลย 9 อ่ะ 8 ลบ 4 ได้ 4 7 ลบ 3 ได้ 4 เพราะฉะนั้นจะได้ 4.49 โอเคไหมคะ ทีนี้เราจะต้อง ปรับ คำตอบสุดท้ายของเรา ก็คือผลลัพธ์ของเรานั่นเอง ให้มีทศนิยมแค่2ตำแหน่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ปัดครึ่งเลย หลังเลข4ของเรา ถึงเลข5หรือยัง ถ้าถึงเลข5แล้วให้เราปัดขึ้น โอเคไหมคะ หลังเลข4ของเราเป็นเลข9เพราะฉะนั้นเราก็ปัดขึ้นได้เลย ปัดเป็น 4.45 มีเลขนัยสำคัญทั้งหมด3ตัว โอเคไหมลูกนะคะ ทีนี้ ข้อถัดมานะคะ ครูให้เราไปฝึกทำดูข้อ3การบ้านนะคะ ถัดมาข้อ4ก็การบ้าน ข้อ 5 ก็การบ้าน โอเคไหมคะ ให้เราไปฝึกลองทำนะคะ ทีนี้ถัดมาเรามาดูด้านล่างต่อเนาะ ด้านล่างเขาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเมื่อกี้เราพูดถึงการบวกแล้วก็การลบเลขนัยสำคัญไปแล้วเนาะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของการคูณ แล้วก็การหารเลขนัยสำคัญนะคะ นักเรียนไฮไลท์ไว้เลย การคูณและการหารเลขนัยสำคัญนะคะ หลักนะคะ ให้เราบันทึกผลลัพธ์ของเราเนี่ยให้มีเลขนัยสำคัญนะคะ เท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของเลขที่นำมาคูณหรือนำมาหารกันนั่นเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นบวกและลบให้เราดูตำแหน่งทศนิยมที่น้อยที่สุดของเลขที่เรานำมาบวกหรือนำมาลบกัน แต่ถ้าเกิดเป็นการคูณกับการหาร ให้เราใช้อะไรคะ เลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของ ตัวเลขที่เรานำมา คูณหรือเรานำมาหารกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะ ก็คือ 432.10 คูณ 5.5 เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อน ตัวแรก 432.10 พจน์แรกของเรามี เลขนัยสำคัญเท่าไหร่ลูก กี่ตัวคะ ศูนย์ที่อยู่ข้างหลังนับถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลย พจน์แรกเราจะเห็นว่ามีเลขนัยสำคัญ 5 ตัว พจน์ที่ 2 5.5 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก 2 ตัว โอเคปะเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบหรือผลลัพธ์ของเรา เราจะต้องตอบผลลัพธ์ของเราเนี่ยให้ได้ อะไรคะ ให้มันมีเลขนัยสำคัญแค่ 2 ตัว โอเคปะทำไมมันต้อง 2 ตัวล่ะ ก็พจน์แรกกับพจน์ที่2ของเรา พจน์แรกมี 5 ตัวถูกไหมลูก พจน์ที่2ของเรามี 2 ตัว เราจะต้องทำผลลัพธ์ของเราเนี่ยให้มีเลขนัยสำคัญเนี่ยเท่ากับตัวเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของจำนวนที่นำมาคูณหรือนำมาหารกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราคิดเลขออกมาแล้วเนาะ ติดๆออกมานะคะ เราจะได้เท่าไหร่คะ 2,376.55 ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น อ่ะเราจะต้องปรับคำตอบของเราให้มีเลขนัยสำคัญแค่ 2 ตัว โอเคไหมลูก อ่ะโดยการที่เราเนี่ยเลื่อนจุดไปข้างหน้า โอเคไหมคะ ลืมหรือยัง หลักการถ้าเราจุดทศนิยมของเราเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ อยู่หลังเลข 6 ถูกต้องไหมลูก เราจะเลื่อนไปข้างหน้าอ่ะเราจะเลื่อนไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่หลังเลข 6 เราจะเลื่อนไปข้างหน้า 1 ตำแหน่งนะคะ 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง เลื่อนไปข้างหน้า 3 ตำแหน่ง เลื่อนไปข้างหน้า3ตำแหน่ง แสดงว่าเลขยกกำลังของเราจะต้องเพิ่มขึ้น3ตัวถูกต้องปะก้าวไปข้างหน้าหรือเลื่อนจุดไปข้างหน้าเลขยกกำลังต้องเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราเลื่อนจุดถอยหลังหรือเราเดินถอยหลังเลขยกกำลังของเราก็ต้องลดลงโอเคไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนใหม่ได้เป็น 2.37655 นะคะ คูณกับ 10 เลื่อนไปข้างหน้า3ตำแหน่งก็ต้องเป็น 10 กำลัง 3 โอเคไหมคะแต่ตอนนี้เลขนัยสำคัญของเราตอนนี้มันไม่ได้มีแค่2ตัวถูกต้องไหมลูกเลขนัยสำคัญตอนนี้ของเรายาวเป็นพืชเลยเห็นไหมคะ 2.37655 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวตอนนี้ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่2ตัวโอเคไหมเราก็ตัดเลย 2.3 แต่ให้เราดูหลังเลข3ของเราหลังเลข3ของเราเนี่ยถ้ามันถึง5ให้เราปัดขึ้นเพราะฉะนั้น เราก็เขียนเลยว่าผลลัพธ์หรือคำตอบของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2.4 คูณ 10 กำลัง 3 นั่นเองนะคะและก็ตอบว่ามีเลขนัยสำคัญแค่2ตัว เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนลองทำไปก่อนครูได้เลยนะคะเรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าอะไรลูก 6.0 หาร 2.00 6 หาร 2 ได้เท่าไหร่ 6.0 หาร 2.00 เราก็ต้องได้อะไรคะ 3.0 ถูกต้องปะแต่ ในข้อนี้มันเป็นการหารหลักของการคูณหรือการหารเลขนัยสำคัญเนี่ย เราจะต้องใช้ อะไรคะจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนพจน์แรกคืออะไรพจน์แรกก็คือ 6.0 0 อยู่ทางขวามือนับเพราะฉะนั้นพจน์แรกจะมีเลขนัยสำคัญ2ตัว พจน์ที่2 0ขอโทษค่ะ 2.00 0 อยู่ทางขวามือนับถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้น 2.00 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ3ตัว เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์หรือคำตอบของเราเราจะต้องตอบให้มีเลขนัยสำคัญน้อยที่สุดถูกต้องไหมคะแต่ข้อนี้มันเป็น 3.0 ตรงเป้งพอดีถูกต้องไหมเราก็ตอบเลย 3.0 มีเลขนัยสำคัญ2ตัวแล้วเห็นไหมคะเราก็ตอบไปเลยโอเคไหมอ่ะ ถัดมาเรามาดูข้อถัดมาอ่ะเปิดชีทหน้าถัดไปเลยนะคะ ปึ๊บ ข้อถัดมา ข้อ2เรามาดูข้อ2ข้อ2โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่า 25.00 คูณ 5.00 เรามาดูพจน์แรกก่อนคนแรกของเราเนี่ยมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ4ตัวโอเคไหมลูก ต่อมาเรามาดูพจน์ที่2นะคะพจน์ที่2ก็คือ 5.00 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ3ตัวเพราะฉะนั้น เราคูณเลขกันออกมาก่อนโอเคไหม 25.00 คูณ 5.00 เราก็จะได้125โอเคไหมคะเวลาตอบเราจะต้องตอบให้ผลลัพธ์ของเรามีค่าเท่ากับจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด ของจำนวนที่เราเอามาคูณกับหารกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวที่น้อยคือตัวไหน4หรือ3 3ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบ จำนวนผลลัพธ์ของเราเนี่ยให้มีเลขทศนิยม3ตัวซึ่ง125มันใช่แล้วโอเคปะเราไม่ต้องเปลี่ยนเราไม่ต้องเลื่อนจุดอะไรแล้วเราก็ตอบตรงไปเลย125แล้วเราก็ตอบว่ามีเลขนัยสำคัญ3ตัว ข้อ2ไม่ยากเนาะต่อมาเรามาดูข้อ3บ้าง ข้อ3พจน์แรก 2.45 คูณกับพจน์ที่2ก็คือ 3.2 2.45 เนี่ยมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก3ตัวนะคะ ต่อมาพจน์ที่2 3.2 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ2ตัวโอเคปะ เราจะต้องทำผลลัพธ์ของเราให้มีเลขนัยสำคัญแค่2ตัวก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดของเลขที่เรานำมาคูณหรือนำมาหารกันโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยเราคูณจำนวนออกมาก่อนนะคะก็คือ 2.45 คูณ 3.2 นะคะนักเรียนก็คิดเลย ได้เท่าไหร่ลูก ครูคิดให้มาเลยนะ 7.84 นะคะทีนี้ 7.84 ตอนนี้ของเราเนี่ยมีเลขนัยสำคัญกี่ตัวลูก3ตัวเราจะต้องทำผลลัพธ์ของเราให้มีค่าเท่ากับเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด ที่เรานำมาคูณจำนวนที่เรานำมาคูณหรือนำมาหารกันถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าระหว่าง3ตัวกับ2ตัวอันไหนน้อยที่สุดลูก แน่นอน2ตัวถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราก็ตัดเลยปุ๊บ ตัดตรง 7.8 โอเคไหมคะเราจะเห็นว่าหลังเลข8ของเราถึงเลข5หรือยัง หลังเลข8ของเราถึงเลข5หรือยัง ยังใช่ป่ะเพราะยังเลข4อยู่เลยถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นยังไงปัดขึ้นไหมไม่ต้องปัดนะคะเราก็ตอบไปเลยว่า 7.8 แล้วก็ตอบว่ามีเลขนัยสำคัญแค่2ตัวนั่นเองนะคะไม่ยากเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อ4ก็คือ8 จุดอะไรลูก45ยกกำลัง2คืออะไร การยกกำลัง2คือการเอาจำนวนนั้นเนี่ยมาคูณกัน2ครั้งเพราะฉะนั้นเราเขียนใหม่ก็คือ 8.45 คูณกับ 8.45 นั่นเอง โอเคไหมคะ ข้อนี้ครูไม่ทำให้ดู เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ มีการบ้านแล้วนะ ต่อมาข้อ 5 นำจำนวน 2 จำนวนมาหารกัน ข้อนี้ก็การบ้านนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยว ที่จริง ครูจะแยกเป็นเรื่องๆให้นะคะ คลิปนี้ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะต่อกันที่คลิปถัดไปนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ และก็เรื่องของตรีโกณมิติต่อกัน โอเคไหมคะ แต่เดี๋ยวครูจะแยกคลิปไว้นะคะ เพราะว่ามันคนละหัวเรื่อง โอเคไหมลูกนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวครูจะนัดส่งชีตนะลูกนะ เพราะฉะนั้นการบ้านนักเรียนอย่าพอกพูน ถ้าเกิดนักเรียนพอกพูนเนี่ยหมักหมมไว้เยอะๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากเนาะ เพราะว่าขนาดวิชาเดียวเนี่ยมันก็เยอะแล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันหลายๆวิชาประกอบกันก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปค่ะ โอเคนะ อ่ะ บ๊ายบาย